ก็จะมีธุรกิจพวกผลไม้ทุเรียนอะไรพวกนี้นะครับ นี่นี่เจ้าของสวนทุเรียนมาเลยนะครับ อ่ามาเจอกันอีกแล้วครับผมสลามอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์นะครับ สวัสดีครับผมนะครับสำหรับตัวนี้เรามาดูอีกแล้วนะครับ จะเป็นตัว เอ็กซ์ แอล Plus นะครับ ตัวสำหรับตัวนี้นะครับผมนะฮะ ตัวนี้ก็จะมีอยู่สองคันนะพี่ให้ดูเลยนะครับ จะมีสองคันตัวนี้นะคือลูกค้าสั่งสั่งมานะฮะแล้วเราก็จะส่งให้กับลูกค้าประมาณวันศุกร์นี้นะครับสำหรับตัวนี้ครับผมเนี่ยจะมีสองคันเลยนะครับ ซึ่งตัวนี้ไม่ต้องกังวลว่าลูกค้าต้องรอรถนานนะครับสำหรับตัว เอ็กซ์ แอล Plus นะครับ เรามี เรามีให้ลูกค้าได้เลยนะครับ ลูกค้าไม่ต้องกังวลเลยครับผมนะฮะบางคนก็โอ้โหไปจองที่อื่นแล้วไม่มีรถให้นะฮะที่นู่นก็มีแต่โปรโมชั่นดีๆแต่ก็ไม่มีรถให้นะฮะสำหรับผมฮะก็จะมีโปรโมชั่นดีๆ แล้วก็มีรถให้เลยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ นี่มาชมดูได้เลยนะครับสำหรับตัวนี้ลูกค้าเขาไม่ได้เน้นตรงที่ว่า ไม่ได้เน้นชุดแต่งเลยนะครับนะแต่ว่าก็จะมีแต่งตรงที่ว่าเราจะติดฟิล์มให้กับลูกค้านะครับ ติดฟิล์มแล้วก็มีอ่า เบาะหนังอะไรประมาณนี้ฮะก็คือลูกค้าเน้นในเรื่องของไม่อยากได้ของอ่าชุดแต่งนะครับ ตัวนี้นี่มาดูได้เลยนะครับผมนะมีสองคันเลยนะครับ นี่คัน หนึ่ง
I know you told your friend you're not okay.
นะ คันนี้ก็จะเป็นเจ้าของอยู่ที่อ่าสวนอยู่ที่ระยองนะเราจะไปส่งที่ระยองครับผมนะสำหรับวันศุกร์นี้นะครับ นี่ สั่งมาทีหนึ่งเลยคนคนเจ้าเดียวกันเลยนะสองคันเลยครับผมนะฮะ ก็อย่างว่านะฮะระยองจันทบุรีอะไรพวกนี้นะฮะก็จะมี อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ <coughs> ก็จะมีธุรกิจพวกผลไม้ทุเรียนอะไรพวกนี้นะครับ นี่นี่เจ้าของสวนทุเรียนมาเลยนะครับผมอ่า
Fade away.
Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals.
ครับผมถ้าสำหรับลูกค้าก็คือลูกค้าไม่ต้องกลัวเลยนะครับสำหรับลูกค้าที่สั่งซื้อรถจากผมเลยนะครับ ลูกค้าสามารถที่รอรับรถได้เลยนะครับ ไม่ต้องรอนานด้วยนะครับ ผมอ่าตัวนี้ แล้วก็รอ รอชุดแต่งอย่างเดียวนะครับ ตรงนี้นะก็จะมีติดโฟมติดฟิล์มแค่นั้นเองนะฮะดังนั้นนอกนั้นแล้วก็ขับรถไปส่งให้กับลูกค้านะฮะสำหรับตัวของฟอร์ดพระประแดงเนี่ย เราสามารถที่จะ <coughs> ส่งให้กับลูกค้าได้เลยนะฮะในด้านของลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดอยู่จังหวัดไหน จะซื้อที่ไหน เรารถเมื่อไหร่แจ้งมาได้เลยครับผมนะฮะเราส่งได้ ถึงบ้านเลยครับผมนะฮะในด้านของจับไฟแนนซ์ก็เหมือนกันนะครับ จับไฟแนนซ์ก็ไม่ต้องกลัวครับจับไฟแนนซ์เรามีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์ไปส่งถึงบ้านเลยครับผมนะฮะขอให้ลูกค้าเตรียมเอกสารให้ครบนะครับ อ่าเซ็นเอกสารไฟแนนซ์เสร็จทุกอย่างผ่านไฟแนนซ์ผ่านอนุมัติปั๊บ รถมาเลย แจ้งมาเลยว่าลูกค้าจะให้ส่งวันไหนยังไงนะครับ อ่านั่นแหละครับสำหรับตัวนี้นะครับ ลูกค้าสนใจที่จะ ติดต่อเบอร์ผมได้เลยนะฮะศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ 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 หนึ่ง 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 แปด นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ขอ ขออ่าชมแค่นี้ก่อนนะครับ วันนี้ก็สลามอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ครับ
I think I need help, I'm going through hell. I fake like I'm fine, but I know you can't tell. Like nothing I felt, my mind overwhelms. I think that I'm broken, but I hope you can't help. I know I'm not perfect, but some days I feel far more worthless.